โอ้โอ้ Put your hands up ตีน้อยมาแล้วพวกคุณได้ยินยังมาฟังเนื้อหาและสาระดีๆกัน มาใช้เวลาว่างให้มีค่าอย่างจริงจังให้ตีน้อยร้อยประโยชน์มาตอบโจทย์แสดงวิธีทำ
ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมเหมือนเดิมครับผม TEENOY ร้อยประโยชน์วันนี้ผมจะพาทุกคนมาขยายพันธุ์ต้นชวนชมด้วยวิธีการปักชำนะครับ แน่นอนว่าหลายคนเคยลองทำแล้วเคยปักแล้วแล้วก็เน่าแล้วก็ไม่ติดนะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบ ถึงแม้การขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำแบบนี้มันอาจจะไม่ได้มีลำต้นใหญ่โตเหมือนที่เราเพาะเมล็ดนะครับแต่ว่า เวลาเราตัดแต่งกิ่งเราตัดทิ้งเฉยๆก็เสียดายใช่ไหมครับกิ่งของมันเราสามารถเอามาเสียบยอดก็ได้ปักชำก็ได้หรือว่าเอามาขายก็ได้ครับคนที่เขาซื้อไปเขาก็จะเอาไปเสียบยอดครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับทั้งหมด6ต้นนะครับผม4ต้นข้างหน้ากับ2ต้นข้างหลังจะใช้วิธีการปักไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ก็คือไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากไม่ต้องแช่น้ำกะปิหรือว่า M150 ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ คือก่อนที่เราจะตัดกิ่งออกมาให้งดน้ำไปเลยครับอย่างน้อย2สัปดาห์ พอตัดเสร็จก็ทิ้งไว้ให้ยางแห้งเลยครับ 2-3 วัน 4-5 วันก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับนี่ครับ ระยะเวลา3เดือน ก็ถือว่าโอเคครับรากยาวพอสมควรยอดที่ได้มาก็หลายใบเหมือนกันนี่เดี๋ยวให้ดูทีละกระถางเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทิ้งไว้ให้ยางแห้งแล้วก็เตรียมภาชนะครับผมจะเป็นขวดจะเป็นกระถางหรือว่าอะไรก็ได้ที่หาได้ใส่ดินลงไปครับดินที่ว่าเราหมักเองทำเองหรือจะเป็นดินที่ซื้อมาก็ได้นะครับ ส่วนที่เห็นในคลิปนี้จะเป็นดินที่ซื้อมานะครับผมมันง่ายดีครับ พอเตรียมดินเสร็จแล้วก็ปักลงไปเลยครับปักลงไปเฉยๆง่ายๆเลยครับคือไม่มีคลิปให้ดูนะเพราะว่ามันง่ายครับ แล้วก็นี่ครับส่วน2ต้นข้างหลังนะครับ2ต้นนี้ก็ทำเหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าผมเอาฝาขวดน้ำไปอุดไว้เพื่อที่จะทำรากตะขาบนะครับมันก็เลยเจริญเติบโตช้านิดนึงระยะเวลา3เดือนเหมือนกันครับเนี่ยรอยที่ผมอุดไว้ ฝามันหลุดไปแล้วครับผม ก็คือจะดึงรากขึ้นมาให้ดูแล้วก็รากขาดด้วยครับ ก็รากยิ่งมีน้อยๆอยู่ก็ขาดอีกก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ตายครับ นี่แหละครับ3เดือนได้ยอดออกมานิดนึงแล้วก็รากอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ตายนะครับ ก็เนี่ยแหละครับความแตกต่างระยะเวลา3เดือนเท่ากันแต่ว่าต้นที่ไม่ได้ทำรากตะขาบรากเยอะมาก ส่วนที่ทำรากตะขาบก็เพิ่งได้รากมานิดเดียวครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็มีไม่เยอะสั้นๆเอาเข้าใจง่ายๆ แล้วก็ขอฝากอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือคนที่ช่วยผมถ่ายทำในคลิปนี้เขาทำช่อง YouTube เกี่ยวกับกันดั้มนะครับ ใครที่เป็นสาวกกันดั้ม ชอบกันดั้มอยู่แล้วนี่คือห้ามพลาดเลยนะครับก็เข้าไปติดตามและรับชมกันได้ครับผมก็เป็นเพื่อนผมเองนี่แหละ ช่วยสนับสนุนกันนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ